อันนี้ ผมก็จะมาถ่าย รายการเกษตรอินทรีย์ 4.0 360 องศานะครับ อันนี้คือต้นยางพาราที่ สมาชิก ท่านหนึ่งนะครับได้เอามา ทดลองฉีดนะฮะ หน้ายาง นะครับมาฉีดต้นยางแล้วก็ หน้ายางที่มีปัญหาเรื่องหน้ายางตายนะครับ มันน้ำยางไม่ค่อยไหลแต่ทุกท่านครับ อันนี้คือ ผมจะพูดไว้ว่าเป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ฉีดไปได้ ระยะหนึ่งนะครับเพียงไม่กี่วันน้ำยางเนี่ยไหลเนี่ย เต็มเขาเรียกว่ากระป๋องนี่เนาะนะครับเต็มตรงเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายต้นที่ ไม่ได้ฉีด 4T นะฮะ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับว่าต้นที่ไม่ฉีด 4T แล้วกรีดน้ำยางออกมายังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิป2นะฮะคลิป2นี่ครับคลิป2นะฮะอันนี้คือ ต้นที่ไม่ฉีด 4T นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ไม่ไหลเลย นี่ครับ ทีนี้ให้ทุกท่านดูนะครับนี่ฮะ ฝั่งทางด้านนี้ อันนี้รถคุณอ้นนะครับ รถผมจอดอยู่ข้างหลังนะ คุณอ้นอยู่นี่ฮะ ฝั่งทางด้านนี้ไม่ได้ฉีดใช่ไหมคุณอ้นที่
ครับฝั่งด้านนี้ไม่ได้ฉีดครับ ฝั่งด้านนี้ไม่ได้ฉีด แต่ฝั่งทางโน้นน่ะฉีดนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับฝั่งทางด้านโน้นนะฉีด นี่ฮะ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันหยดติ๋งๆเลย อันนี้รู้สึกว่าเพิ่งกรีดนะครับเมื่อเช้ามืดนี่ฮะ เนี่ยฝั่งที่ฉีดฝั่งนี้โอ้โหแบบว่า ยังไหลอยู่นะฮะ
ไหลเหมือนเปิดน้ำ
เหมือนเปิดน้ำนะ หยดติ๋งๆเลย
คือทำไมไม่บอกว่าให้ใช้สองช้อนวันนั้นน่ะให้ใช้ช้อนเดียว
ต้องสองช้อนป๋า
ต้องสองช้อนนะฮะสองช้อน
สองช้อน
ทำไมไม่บอกมา
ครับนี่ฮะน้ำยางจะออกดีมากๆมีหลายต้นฝั่งนี้ที่ฉีด 4T นะฮะ ฝั่งนี้ที่ฉีด 4T นะ เห็นไหมครับน้ำยางยังหยดอยู่นะ เห็นไหมครับ ถ้าราคายางดีนะครับโอ้โห นะครับเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูนะครับ